เมียวเมียว
แมวแมวพี่ชอบไปไป แมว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 พี่ชอบไปไป มี ไว้เอามาดูดีดีดี ดีไทยมันดู แม่ไอ้สตรอเบอรี่แปลว่าอะไรกันแม่
สตรอเบอรี่ก็แปลว่าสตรอเบอรี่สิคะลูก
ตั้ง
ลูกคะ ไหนลูกบอกว่าไดโนเสาร์ยังไง <laughs> เยี่ยม very good เตรียมตั้งนานนะแค่นี้เองเหรอ เอาเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กจิ๋ววันนี้วันนี้เด็กจิ๋วทำทำเค้กค่ะ
อ้าเก่งจังเลยค่ะ
ทำไอศกรีมค่ะ
มันเป็นขนมอะไรคะ อธิบายให้คุณแม่ฟังสิคะ
ทำขนมเค้กค่ะ
อือหือรีวิวทำขนมเค้กเหรอคะ เราซื้อขนมนี้มาจากไหนคะ
เซเว่นค่ะ
อ๋อซื้อมาจากเซเว่นเหรอคะ ขออนุญาตทำผมให้ดีๆกว่านี้หน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเด็กจิ๋ว Chongtil ของเราจะได้ น่ารักอ่ะ อ่ะแล้วจะแกะอะไรขนาดนั้นนะคะลูก เราจำเป็นต้องแกะกล่องขนาดนี้ไหมคะ
ลาบอส ลาบอส
อ๋อ robot อ๋อ ใช่ใช่ใช่ robot จริง
มันกัด ตรงนี้นะ
ๆ ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันกัด
โอเคค่ะ
ก่อนนะ
ได้เลย <laughs> โอ้โห อันนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ได้
ก็ very good
แม่ได้
อันนี้ล่ะ
ลงก่อน
อันนี้เรียกว่าอะไร
กันละกัน
เอ้ย ภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาอังกฤษได้ไหม clock อะไร
จาระเกต
clock ลูก ภาษาอังกฤษ clock อะไร
ได้
อ้าว <laughs> crocodile เอาร้องเพลงร้องเพลง Row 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 your boat gently down if you see a crocodile one take to scream.
I
<laughs>